รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย
บ้านเขาเนี่ยทำจากปะการังคือเขาอยู่กับ atoll อยู่กับเกาะเนาะเขาก็เอาพวกปะการังอะมาทำเป็นบ้าน ซึ่งดูลักษณะเหมือนไม่ทนใช่ไหมแต่อย่างเนี้ยอยู่มา 50-60 ปีแล้วก็ไม่เคยแบบว่าจะต้องมา renovate หรืออะไรเลย เพราะฉะนั้นคงทนมาก วันหนึ่งเนี่ยเขาจะเสิร์ฟ king coconut 2ลูก เช้าลูกหนึ่งเย็นลูกหนึ่งแบบว่า healthy มากๆ ต้องบอกเลยนะเราอยู่กลางมหาสมุทรอินเดียเลย มันจะมีsandbank แบบนี้เยอะมาก มองไปก็แบบก็คงไม่มีอะไรพอลงไปแบบปลาเยอะมากๆ ปลาสีเหลือง ปลาสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย
สำหรับตอนนี้สายการบิน ThaiAirAsia กลับมาให้บริการเที่ยวบินระหว่างประเทศ จากดอนเมืองไปมัลดีฟส์ทุกวันพุธและวันอาทิตย์นะคะ สำรองที่นั่งคลิกเข้าไปได้เลยค่ะที่ www.airasia.com หรือเข้าไปที่ Application ของ AirAsia ค่ะ
ใครที่อยากมามัลดีฟแล้วอยากจะสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนมัลดีฟแบบจริง ๆนะคะ แล้วก็อยากจะมองหาที่พักที่ไม่แพงจนเกินไป ลืมภาพของความ luxury ในมัลดีฟที่แบบ1รีสอร์ท1เกาะอะไรไปก่อน เดี๋ยววันนี้ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองเนี่ย จะพาทุกคนค่ะ ไปใช้ชีวิตแบบคนเกาะเขาอยู่จริงๆ local island เลยค่ะ ชื่อ Kamadhoo วันนี้ต้องตามเรามาค่ะ โอ้พูดถึงเกาะ Kamadhoo ที่บาทอที่เราจะไปวันนี้เนี่ยนะคะ ไปได้หลายวิธีเลย แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปเนี่ยอยากพูดถึงสนามบินที่มาเล่ก่อนค่ะ จริงๆที่นี่ฮูลูมาเล่เนาะก็คือเป็นเกาะที่เป็นสนามบิน international เนี่ยอยู่ตรงนู้น ตรงฝั่งเนี้ย domestic แต่ไม่ว่าจะฝั่งไหนอะค่ะ ดูสีน้ำทะเลเป็นสนามบินที่แบบว่า อันนี้คนมานั่งคอยเครื่องบินเนี่ยคอยตรงเนี้ยแล้วก็แบบนั่ง chill แบบสูดอากาศริมทะเลไปคือเป็นสนามบินที่work มากๆ แล้วลมแบบ เอื่อยๆ ตลอดเวลาเลยค่ะ ดีมาก พูดถึงดาราวันดูก่อนที่เราจะบินไป มันเป็นสนามบินหลักในบาทอลเนาะ ก็ใช้เวลาบินประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ มี 3 สายการบินเท่าที่เราดูมี Manta Air มี Fly มี Maldivian Air ก็ 3 สายการบินที่เป็น domestic flight ที่บินไปดาราวันดูซึ่งเป็น port ใหญ่เนาะ โดยเฉพาะในช่วง high season แบบเนี้ย อีกช่วงหนึ่งที่เป็น high season ก็คือช่วง Manta Ray season ก็ฮอตเหมือนกันสนามบินนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันที่ดาราวันดูคือจริงๆ เป็นสนามบินที่เราไปบ่อยเหมือนกัน เพราะเราก็ไปค่อนข้างไปบาทอบ่อย บินไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนี้มาถึงจากสนามบินมาเลเนาะ domestic มาถึงสนามบินดาราวันดูเกาะนี้คือดาราวันดูค่ะ เราจะคุ้นเคยมาก เพราะว่าเราจะมาเกาะนี้บ่อยมาก ในช่วง manta ray season เนี่ย ดาราวันดูนี่แบบ hot มาก เป็นสนามบินที่แบบเครื่องบินขึ้นลง เพราะว่า รอบคนจะมาฮานิฟารูเบย์เพื่อมาดู manta ray อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็น local island ที่มีที่พักเยอะเหมือนกัน เราเองก็เคยมาพักที่นี่เหมือนกันค่ะ ที่นี่ก็เป็น center ที่จากสนามบินดาราวันดูเนี่ย มีไปเกาะต่างๆ รีสอร์ทต่างๆ จะอยู่รอบๆบาอทอลหมดเลย เพราะนี่คือบาอทอลซึ่งเป็น World Heritage Site ของมัลดีฟส์ค่ะ จากดาราวันดูนะคะ เดี๋ยวเรานั่งสปีดโบ๊ทไปประมาณ 20 นาที ปกติแต่ละรีสอร์ทก็จะประมาณเนี้ย 15 นาที 20 นาที รอบๆบาอทอลก็เหมือนเราวันนี้เราไปเกาะ Kamadhoo ซึ่งเป็น local island ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันที่นี่ฮูดูเวลี่ฮูดูแปลว่าทรายขาวทรายหน้าบ้านขาวมากๆเลย แต่ว่าอันนี้เนี่ยอย่างที่ฮูดูเวลี่เนี่ยเป็นบ้านของเจมโคเนี่ยเขาก็ทำที่พักแบบให้ mood ให้แบบว่า feel local อะไรเงี้ย นี่จริงๆเป็นแบบ เป็น local island นะ แต่ว่าห้องขาวไม่ธรรมดาเหมือนกันนะแล้วห้องใหม่ด้วย ก็น่าพักนะสำหรับแบบคนมาพักแบบว่าอยากมา local island อ่ะก็คือเหมือนแบบราคาประหยัดอยู่แล้วอยู่ได้หลายวันอยู่แล้วไงโต๊ะเครื่องแป้งเข้ามาตรงนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่ง กว้างขวาง <laughs> ห้องน้ำก็กว้างขวางเลยทีเดียว Kamadhoo เนี่ยไม่ได้มีแค่ฮูดูเวลี่แต่ว่าเขามีโรงแรมอื่นด้วย งั้นเดี๋ยวเราไปดูเป็นทางเลือกไว้ดีกว่า เผื่อใครมาเที่ยว season ของ manta ray ไงแล้วแบบมาอยู่หลาย ๆ วันก็จะได้แบบประหยัดใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งว่าจะเป็นยังไง บอกไปแล้วเนาะว่าที่ Kamadhoo เนี่ยมีที่พัก หลายแห่งเหมือนกันนะ เป็น local island ที่มีที่พักแบบให้เลือกค่ะ พอสมควรเลย ก็เดี๋ยวมาดูที่ Kamadhoo Inn กัน อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบมีสวนอยู่ตรงกลางบ้าน มีที่นั่งชิล เมื่อกี้เดินผ่านเข้ามาก็จะมีแบบเป็นห้องอาหารนิดนึงอะไรเงี้ย เพราะว่าที่นี่mood จะไม่เหมือนกับที่เมื่อกี้นะ เมื่อกี้มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นบ้านอะไรอย่างนี้ แต่อันนี้เป็นเหมือนแบบโรงแรมเลย เป็นเหมือนที่พักเลยอ่ะ16 ห้อง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ดีอ่ะก็คือหน้าห้องก็มีแบบเป็นมุมนั่งเล่นชิลๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ้อันนี้เป็นแบบ Family Room ก็จะแบบเตียงเด็กอะไรอย่างงี้อันนี้เป็นห้องรับแขกข้างหน้า ส่วนเตียงพ่อแม่อยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้แบบอยู่เหมือนบ้านเลยมีเตาลงเตารีดให้ด้วย ห้องอ่ะอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า อันนี้ตู้เสื้อผ้า ส่วนห้องน้ำอยู่ทางนี้ มีห้องน้ำมีไดร์เป่าผมให้โอ้ ซ่อนอยู่ตรงนี้อีก ก็ใหญ่พอสมควรห้องน้ำ ด้านบนจะมีเป็น rooftop ด้วยเนาะก็คือสามารถดู sunset ดูอะไรบนนี้ได้เลย เพราะว่า มันเหมือนแบบเป็น rooftop ที่อยู่สูงขึ้นมา
ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกเดินทางตลอดทั้งปีค่ะ 24 มีนาถึง 3 เมษาทริปแกรนด์โปรตุเกสรอทุกคนอยู่ค่ะ 22 เมษาถึง 6 พฤษภา เที่ยว 5 อุทยานแห่งชาติในอเมริกา 12 ถึง 22 พฤษภา ตุรกีริเวล่า ลุยฝั่งตะวันออกมุมที่หลายคนยังไม่เคยไป ปลายกันยา แอลจีเรีย ประเทศสุด exotic ในทะเลทรายซาฮารา ปลายตุลา ใบไม้เปลี่ยนสีที่แคนาดา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Go Together Travel 094 624 9398 083 443 9192 สนับสนุนโดยสายการบิน ThaiAirAsia
ดูที่พักกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาไปเดินเล่นไปเดินสำรวจในเกาะ Kamadhoo กันดีกว่า เพราะว่าจริงๆที่นี่เนี่ยอาจจะเล็กกว่ามาเล่นะ แต่ว่าน่าจะมีอะไรให้ดูเยอะเลย เพราะเขาบอกว่าโรงพยาบาลก็มีโรงเรียนก็มีคนที่อยู่ที่เกาะเนี่ยถ้าเป็นชาวเกาะจริงๆเนี่ยมีประมาณ 300 กว่าคน แต่ถ้านับรวมแบบว่าคนที่อยู่อาศัยทั้งหมดเนี่ยเกือบ 500 เพราะว่าคนที่ทำงานตามโรงแรม 5 ดาวต่างๆ ในแถบเนี้ยก็จะมาอยู่พักที่นี่ เพราะบางที่ก็แบบว่าไม่มีที่พักที่โรงแรมใช่ไหมเขาก็มาพักที่ Kamadhoo เห็นบ้านของคนมัลดีฟเนี่ยถ้ามา local island เนี่ยเราจะรู้เลยว่าบ้านเขาเนี่ยทำจากปะการัง คือเขาอยู่กับ atoll อยู่กับเกาะเนาะเขาก็เอาพวกปะการังอะมาทำเป็นบ้าน ซึ่งดูลักษณะเหมือนไม่ทนใช่ไหมแต่อย่างเงี้ย เมื่อกี้เนี่ยที่นี่เขาบอกเลยว่าอย่างเงี้ยอยู่มา 50-60 ปีแล้วก็ไม่เคยแบบว่าจะต้องมา renovate หรืออะไรเลย เพราะฉะนั้นคงทนมากค่ะ มันเหมือนเป็นแบบหินแน่น ๆ เลยอะเนี่ย อ่ะเดี๋ยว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 เห็นไหมถ้าเห็นเป็นปล่องอย่างนี้แสดงว่าเป็นส่วนของห้องครัว คือควันจะถูกปล่อยออกมาไงเวลาเขา cook เขาอะไรอย่างนี้เนาะนี่เพิ่งคุยกับคนที่นี่เขาบอกว่านี่เลยเป็นแบบ Maldivian way มากเขาจะมีแบบ hammock อย่างเงี้ยอยู่ข้างหน้าบ้านหรือข้างหน้าสถานที่อะไรเงี้ยเย็นๆคนก็จะมานั่งเล่นกัน แต่ส่วนมากเขาบอกว่าจะเป็นคนแก่ <laughs> ที่แบบว่ามานั่งเล่นนั่งชิลกันแต่เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นวัยรุ่นปุ๊บเขาจะมีเก้าอี้แล้วก็ไปนั่งลงชายหาดมากกว่า แต่อย่างนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นปาร์ตี้ที่นั่งพักการเมืองอ่ะที่แบบว่ามานั่งคุยพูดคุยเรื่องแลกเปลี่ยนการเมืองกัน ก็จะมานั่งตรงนี้ นี่เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นรูปประธานาธิบดีคนปัจจุบันแล้วก็ผู้ช่วยของเขา ก็เลยตรงนี้เป็นเหมือนแบบที่ทำการพรรคการเมือง เกาะที่มัลดีฟเนี่ยมันจะเป็นแบบแฟลตเนาะมันจะเรียบๆแบบราบๆอะไรอย่างเงี้ยบางเกาะเท่านั้นอ่ะที่เคยเจอที่แบบต้นไม้เยอะๆแต่ที่ Kamadhoo ค่ะกลางหมู่บ้านเลยเนี่ยมี banyan tree ซึ่งแบบเก่าแก่แล้วก็ใหญ่มากอย่างเงี้ยต้องมีไม่ต่ำกว่า200 ปี เรามั่นใจว่าต้องมีไม่ต่ำกว่า200 ปี คือตั้งอยู่แบบตรงกลางหมู่บ้านเลย ซึ่งร่มรื่นมากเป็นมุมที่แบบว่า คนมานั่งพูดคุยมานั่งแบบสวิงเนี่ยมีสวิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะข้างๆก็จะรอบล้อมด้วยดงมะพร้าว ที่เราอยู่ย่านใจกลางเกาะเลยจริงๆเดินทะลุมาจาก Banyan Tree เมื่อกี้มาก็ไม่ไกล มีเป็นแบบ art gallery มีเป็นแบบ souvenir shop ด้วย เผื่อใครมาที่ Kamadhoo แล้วรู้สึกว่าอยากจะช้อปปิ้งอยากจะแบบมีข้าวของติดไม้ติดมือ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าจะมีอะไรน่าช็อปบ้าง ถ้าเกิดว่ามาในประเทศมุสลิมเนาะอย่างมัลดีฟเนี่ยเขาเป็นประเทศมุสลิม local island เนี่ยก็จะมีหนึ่งมัสยิดประจำเกาะเลย อันนี้ก็อยู่ที่นี่เลย ก็จะมีพื้นที่ข้างนอกให้แบบอาบน้ำละหมาดอะไรอย่างนี้อยู่ข้างนอกเลย แต่ว่าถ้าจะเวลาละหมาดก็ปุ๊บเข้าไปข้างใน นี่อันนี้เป็น health center ของเขา ก็ทุกเกาะค่ะส่วนใหญ่ถ้าเป็น local island ก็จะมีแบบนี้ แต่ถ้าเป็นแบบเกาะที่แบบคนอยู่เป็นพันขึ้นไปก็จะเป็นโรงพยาบาล คือที่เนี่ยเขาชอบทำแกงใช่ไหมแกงปลาอะไรอย่างเงี้ยเป็นเคอรี่ไอเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เอาไปทำดังนั้นทุกบ้านซึ่งจะแบบส่วนใหญ่ก็จะทำแกงอยู่แล้วก็จะปลูกต้นนี้เอาไว้ จะสังเกตว่าแต่ละบ้านเนี่ยในรั้วเขานี่มีต้นมนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นมะม่วงเห็นไหมซึ่งถ้ามันเหลืองเต็มที่ปุ๊บมันก็จะเป็นเหมือนมะม่วงหวานแบบเหมือนหวานแบบบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยลองกินได้ อันนี้ไม่ลอง <laughs> อันนี้ไม่ลอง too spicy เขาบอกว่าพริกมัลดีฟนี่เผ็ดมาก เพราะว่าเรากินออมเล็ตตอนเช้าอ่ะแล้วเรากินแบบมัลดีฟออมเล็ตอ่ะเขาจะใส่พริกอันนี้ไปด้วยอ่ะซอยเข้าไปเลยอย่างเงี้ยซึ่งแบบเผ็ดมาก ไปมัลดีฟมาหลายเกาะแล้วนะ ไปแบบ local island มาหลายเกาะไม่เคยเจอเกาะไหนที่แบบว่า มีสวนกล้วยสวนกล้วยซึ่งแบบแน่นมาก คือสวนเนี้ยเขาจะแบ่งเป็นแบบพื้นที่ของป้าคนนั้นบ้านคนนี้ลุงคนนั้น คือเหมือนกับในชาวเกาะเนี้ยอย่างที่ Kamadhoo เนี่ยทุกบ้านก็จะมีสวนกล้วยของตัวเอง แล้วก็สามารถมาเก็บไปกินไป cook อะไรอย่างนี้ แล้วก็เอาไปขายที่มาเล่หรือว่าเอาไปส่งที่ตามรีสอร์ทต่างๆ ในแถบบาร์ทอลได้ ข้อสำคัญนะก็คือว่าเป็นกล้วยที่แบบปลอดสารเคมีเลย คือเหมือนเขาปลูกเพื่อกินกันเอง แล้วก็ขายบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นไม่มีเคมีเลย ที่ Kamadhoo เนี่ย ในอนาคตเขาจะ set up ที่นี่เนี่ยเป็นเกาะที่แบบว่า healthy island มีการเล่นโยคะ กินอาหารดีแบบ eat well sleep well ก็คือเหมือนกับแบบทำให้เป็นเกาะที่โดดเด่นเรื่อง wellness อะไรอย่างเงี้ย นี่ตั้งแต่เดินมานะ เจอแบบต้นมะพร้าวเยอะมาก แต่ถ้าสังเกตให้ดีที่นี่เป็น King Coconut นะ King Coconut ก็มันจะเป็นรูปแบบสีส้มเลยเนี่ยอย่างนี้เลยเป็นสีส้มเลยคือถ้ามะพร้าวธรรมดาก็จะเป็นสีเขียวๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยจะเป็นแบบสีส้มเลยแล้วตอนเรามาถึงอ่ะเราก็ได้ชิมแล้วมันหวานมันไม่เปรี้ยวปกติมะพร้าวมัลดีฟมันจะเปรี้ยวใช่ไหมที่เนี้ยน้ำมันจะแบบหวานๆขึ้นแบบเยอะมากเรียกว่าเป็นเกาะที่มี King Coconut เยอะมากแล้วก็ถ้าใครพักที่คูดูเวลี่วันหนึ่งเนี่ยเขาจะเสิร์ฟ King Coconut 2ลูกเช้าลูกหนึ่งเย็นลูกหนึ่งแบบว่า healthy มากๆ เดินมาเจอมุมนึงค่ะมุมนี้เขาเรียก Bikini Beach มีแต่ต่างชาติแบบเล่นน้ำใส่บิกินี่อะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นแบบสถานที่ที่เอาไว้ให้คนที่มาพักที่นี่เนี่ยได้มา enjoy the beach แต่ว่าข้างหลังเราเนี่ยนะคะก็จะเป็นมุมที่เขาเหมือนแบบเป็นมุมเอาไว้โยคะเขาจะมีจัดเป็นกรุ๊ปมาอะไรอย่างงี้เนาะก็จะมี instructor มาคอยสอนโยคะอะไรอย่างงี้ก็ใช้พื้นที่ตรงนี้เลยจะเห็นว่ามีเสื่อมีอะไรอย่างงี้ก็สะดวกเลยแต่ส่วนใหญ่คนมาก็จะแบบมาเป็น enjoy beach ซึ่งมันก็จะเลื้อยยาวไปถึงตรงนู้นเลย มาถึง local island ทั้งทีค่ะต้องมาชิมอาหาร local เลยจริงๆชิมมาหลายมื้อแล้วแต่ว่ามื้อนี้มีโอกาสมาบุกในครัว จะได้รู้ไงว่าเวลาคนมัลดีเวียนเนี่ยเวลาเขาทำครัวทำเมนูอาหารต่างๆอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้วันนี้เราอยู่กับที่บ้านของเจมโคนี่แหละที่บ้านนี้แล้วก็อันนี้เป็นแม่เขาก็จะ ทำอาหาร เมนูหนึ่งซึ่งทำให้เรารู้เลยว่าสำหรับคน มัลดีเวียนเนี่ยของที่จะอยู่ในครัวเนี่ยที่มีแน่ๆเนี่ยนี่ปลาก็จะแบบ สดมากอันนี้ดู ปลาและอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาชอบทำแกงเนื่องจาก เกาะอยู่มีมะพร้าวเยอะไงก็จะมีแบบว่ามะพร้าวเป็นแกงเป็นเคอรี่ชนิดต่างๆสลับกันไปเหลืองมั่งนู่นนี่นั่นแต่ยังไม่รู้ว่ามื้อเนี้ยที่เขาจะทำแต่มันออกแดงๆเนี่ยเพราะว่าน้ำพริกมันจะแบบแดงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะก็เดี๋ยวมื้อนี้จะลองทำแกงแม่บ้านนี้จะทำแกงให้ดู เสร็จแล้วนี่ปลาที่ทอดเมื่อกี้นี้ที่อยู่ในกระทะตอนนี้มาอยู่ในท้องเราแล้วเรากินไปชิ้นหนึ่งแล้วล่ะ ก็อร่อยดีคือมันมีความเผ็ดอะเพราะว่า น้ำพริกอะมันลงไปตามร่องปลาอย่างนี้ไงเขาชำแหละใช่ไหมมันเข้าถึงเนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็แบบเนี่ยเป็นเงี้ยเป็นเงี้ยมันก็จะแบบอร่อยก็ทำไม่เผ็ดก็ได้อย่างจานนี้ไม่เผ็ดแต่จานนี้เผ็ด ส่วนไอ้น้ำจิ้มเมื่อกี้ที่เขาทำเผ็ดๆก็จะเป็นน้ำจิ้มที่แบบเอามาราดกับปลาได้ถ้าสมมุติว่ายังไม่แซ่บพออะไรอย่างเงี้ยแต่ ถ้าใครยังไม่แซ่บพอ เห็นไหมจ๊ะว่าเครื่องเทศเยอะขนาดไหนสามารถเติมแต่งได้อันนี้ของหวานอันนี้ของหวานอันนี้ของหวานที่อยู่ในหม้อเมื่อกี้เอาร้อนร้อนร้อนอยู่เนี่ยเป็นเหมือนแบบสาคูเปียกอะแล้วเขาก็ ใส่น้ำกะทิเป็นเขาบอกใส่นมข้นด้วยนะยังไม่รู้รสออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวลองดู
ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบายๆ แบบ Up to you Tip Up to Mile เริ่มต้น 4,900 บาทต่อปี โทรเลย 1736 หรือ tipinsure.com หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง สนับสนุนโดย goprothailand by Mentagram
คือความที่ Kamadhoo เป็น local island นะเราจะออกไปดำน้ำแต่ว่า เมื่อเช้าไปกินข้าวไงก็แต่งตัวแบบมิดชิดนิดนึง เพราะว่าอยู่ที่ local island แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ค่ะ โปรแกรมเราเดี๋ยวออกไปใกล้ๆเนี้ยเขาจะมีsandbank สวยๆอยู่ เจมโคบอกว่าอยู่ไม่ไกลจาก เกาะ Kamadhoo เท่าไหร่ เสร็จปุ๊บเขาจะพาไปดำน้ำตามจุดที่แบบน่าสนใจ ใช้คำว่าน่าสนใจแต่ยังไม่รู้จะเจออะไรก็หวังว่าจะแบบเจอเต่าก็ยิ่งดีเนาะแต่ถ้าโชคดีกว่านั้นจะเจออะไรมากกว่านั้นก็ ยินดีค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ข้างหลังเป็น sandbank แล้วแต่ว่าดูขอให้ดูน้ำเคลียร์มากๆ น้ำคือแบบว่า ใสเห็นไปถึงข้างล่างเลยอ่ะคือแบบใสจริงๆ น้ำใสมาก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 ๆเลยค่ะ อันนี้เป็น sandbank ซึ่งแบบต้องบอกเลยนะเราอยู่กลางมหาสมุทรอินเดียเลย มันจะมี sandbank แบบนี้เยอะมากที่มัลดีฟส์ก็เนี่ยมันจะเป็นแหวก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 ไปถึงตรงนู้นเลย ข้างบนนี้ก็จะเป็นอีก ประมาณนึงเลยอ่ะพื้นที่ประมาณนึงซึ่งแบบว่าเนี่ยอย่างที่บอกไปอยู่ห่างจาก Kamadhoo มาก็5 นาที10 นาทีถึงแล้ว คือต่อให้เรามาพักที่ local island นะแต่เราก็สามารถที่จะ enjoy กับสิ่งเหล่านี้ได้อะไรอย่างนี้ไงซึ่งแบบจะมาเล่นน้ำจะมาอาบแดดจะมา snorkel เพราะว่าเมื่อกี้เรานั่งเรือมาตรงนู้นก็ใสมากก็มีปะการังนิดนึงเหมือนกัน บนไอ้ sandbank เราจะเจอแบบซากปะการังแบบนี้เยอะมากเลยอะซึ่งแบบอยู่ตามจุดต่างๆ บน sandbank ก็มันสวยเนาะแต่ว่าดูแล้วก็เอาไว้ที่นี่เนาะเพราะว่ามันเป็นของที่อยู่ที่นี่ ก็ให้มันอยู่ที่นี่เดี๋ยวน้ำทะเลก็พัดไปพัดมาอะไรอย่างเงี้ยแต่สวยๆแบบนี้เยอะมากเลยอะเรามาเที่ยวเราก็ดื่มด่ำความสวยงามของธรรมชาติอย่างเดียวไม่ต้องเอากลับบ้านไป เอากลับไปแต่ความทรงจำที่ดีประสบการณ์ที่ดีเท่านั้นพอ จริงๆวันนี้นี่เราดำหลายจุดมาก เพราะว่าตอนแรกไปที่ Sandbank พอ Sandbank เสร็จปุ๊บเราก็หาจุดที่น่าจะเป็นจุดที่ดำน้ำอะไรอย่างนี้ไงเจมโคก็พาไป2จุด จุดแรกที่ไปตอนแรกก็ใกล้ๆกับฮานิฟารูเบนะห่างออกมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ใช่ manta ray season อยู่แล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเจออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็วันนี้เจอเต่าจ้าได้ว่ายน้ำกับเต่าเหรอใกล้ๆเลย เสร็จปุ๊บก็มาอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นเหมือนเป็น reef ใกล้ๆกับไอ้ Sandbank นี่แหละ ตอนแรกก็เหมือนไม่มีอะไรนะมองไปก็แบบก็คงไม่มีอะไรพอลงไปแบบปลาเยอะมากๆปลาสีเหลืองปลาสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยมัลดีฟเนาะก็ยังเป็นมัลดีฟก็คือปลาเยอะ ถ้าเกิดใครมาแล้วอยากจะมาแบบมีแบบ experience อย่างนี้เนี่ยที่ Kamadhoo เนี่ยก็ไปพักที่ฮูดูเวลี่ได้ที่ฮูดูเวลี่ก็เจมโคสามารถ organize ทุกอย่างอาหาร3มื้อเนี่ยเป็นอาหารที่แบบ local food เลยอะไรอย่างนี้แล้วก็ออกมาดำน้ำแบบนี้เขาก็ให้เขา organize ได้เขาก็จะมีเรือพาออกมาตามจุดต่างๆ แต่ไฮไลท์ก็คือถ้าใครมาช่วงฤดูกาลที่ดู manta ray อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ประมาณกรกฎาขึ้นไปจนถึงพฤศจิกายนเนี่ยเป็น season ที่แบบว่าถ้ามาก็น่าสนใจ เพราะว่าถ้าเราไปพักโรงแรมแบบหรูๆอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะอยู่ได้ 2-3 คืนนะแต่อยู่ที่เนี่ยเราอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยแล้วแบบนั่งเรือออกมาดูได้ตามสะดวกเลย ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีนี่พอขึ้นมามี King Coconut มาคอยให้บริการด้วยหายเหนื่อยเลย ก็ไม่ได้มามัลดีฟทุกครั้งนะคะ ที่จะได้มาสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนชาวเกาะที่แบบเป็น local island อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่พอเรามาแล้วเราได้มาสัมผัสเนาะที่ Kamadhoo ซึ่งอยู่ในบาอาทอลค่ะ ถ้าสมมุติคนจะมาเนี่ยมันมีหลายทางที่จะมาจะ seaplane ก็ได้ หรือจะนั่งเป็น domestic plane ก็ได้ มาลงที่ดาราวันดู หรือไม่ก็คือนั่งเรือตรงมาเลยที่ Kamadhoo เลย ก็มีเรือออกจากมาเล่เหมือนกันมา เขาก็จะมาส่งที่ Kamadhoo เลย เพราะเป็นเกาะที่คนก็อยู่เยอะพอสมควรนะ เราเดินลัดเลาะอยู่ในเกาะเนี่ย300กว่าคนอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน ลองมาแบบ feel local กันบ้างอะไรอย่างเงี้ย กินอาหารที่เป็น local food เข้าครัวไปเลยว่าเขาทำยังไง กินแกงอะไร เดินไปดูใบไม้แบบไหนที่เขาเอามาใส่เคอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบสนุกดีเหมือนกัน แล้วก็เป็นอีก mood หนึ่งซึ่งบางคนคิดว่าเอ้าแล้วฉันมา local island ฉันก็ไม่ได้สัมผัสหาดสวยๆ อย่างที่เนี่ยเขาก็จะมี Bikini Beach ซึ่งเป็นหาดที่อย่างอันนี้เป็นหาดของชาวบ้านใช่ไหมแต่ที่ Bikini Beach เนี่ยคุณก็จะมีสิทธิ์ใส่ชุดว่ายน้ำบิกินี่เป็นเล่นน้ำเป็นหาดที่แบบต่างชาติทั้งหมดอะที่อยู่ที่นี่แล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้น มาที่นี่อย่างที่เราพักที่ฮุดูเวลี่นะคะ เราก็จะรู้เลยว่า อ๋อ พัก local island feel มันจะเป็นอย่างนี้ บ้านไม่ได้อยู่ติดหาดนะ แต่ว่าไม่ไกลจากบ้านก็คือสามารถเดินมา enjoy บน beach เป็นหาดอะไรอย่างนี้ได้สบายๆเลย แล้วก็กิจกรรมอย่างเงี้ยก็จะมีเยอะเหมือนกัน เช่นเราจะออกไปดำน้ำแล้วบาทอนะมันเป็นที่ที่แบบเป็นมรดกโลกอยู่แล้วไงก็สามารถทำได้ ก็เป็นอีก mood หนึ่งค่ะ อยากให้ลองมาเปลี่ยนบรรยากาศมาสัมผัสกัน หรือใน season ของ manta ray เนี่ยที่เป็นช่วงกรกฎาสิงหากันยาไปถึงพฤศจิกา ใครที่แบบจะมาพักที่บาทอก็ลองพิจารณา Kamadhoo เกาะนี้นะคะ ซึ่งเป็นเกาะที่ประมาณ 20 นาทีก็จะถึงที่ฮานิฟารูเบย์ซึ่งแบบไปดู manta ray ได้เหมือนกัน ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะที่ติดตามรวมถึงผู้สนับสนุนรายการของเราค่ะ ทิพยประกันภัยค่ะดรโบพลัสนะคะ ซึ่งมีทั้งพรีเมียมแคลเซียมจากญี่ปุ่น แล้วก็fish collagen จากญี่ปุ่น รวมถึงผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกค่ะ จากภูตะวันช็อปค่ะ คลิกกับที่ภูตะวันช็อป .com ใส่โค้ด KanClub นะคะ ได้ลด 5%ค่ะ แล้วก็ใครสมัครสมาชิกด้วยก็ได้ลดเพิ่มอีก 5%เป็น 10%เลย รวมถึงผู้สนับสนุนรายการของเรานะคะ กาแฟค่ะ หอมมากกาแฟแบบ กาแฟดีๆเลยอ่ะดีๆเลยจากเป็นกาแฟดอยตุงนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ลองชิมแล้วแบบชอบเหมือนกันค่ะ ชิลเลยมามัลดีฟพกแบบเป็นซองมาได้เลยนะคะ มาเที่ยวเบื่อบางคนติดกาแฟอะไรอย่างนี้ไงอ่ะรวมถึง goprothailand ค่ะ by Mentagram นะคะ ก็ GoPro 9 GoPro 10 นี่แบบว่าลงน้ำนี่ฉลุยมากเลยหรือว่านี่เลยเราใช้ถ่ายรายการนี้ก็ GoPro 10 เหมือนกันนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าสะดวกสำหรับการเดินทางเนาะก็ติดตามกันนะคะสำหรับทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทองค่ะ ทุก 4 ทุ่มวันเสาร์ ติดตามกันแล้วกันนะคะ วันนี้ ไปแล้วค่ะ กับบรรยากาศแบบชิลๆเลยที่ Kamadhoo Island สวัสดีค่ะ
ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับ Get Awaycation ชวนคุณออกเดินทางตลอดทั้งปีนี้ค่ะ 24-27 กุมภาไป Fun and Free Diving ด้วยกันที่เกาะหลีเป๊ะ 19-22 มีนา ชีพจรลงเสาเข้าตรังพัทลุง ตื่นมาดูยกยอที่ปากประและทุ่งบัวแดงทะเลน้อย 1-15 มิถุนา hiking บนเทือกเขาแอลป์ที่สวิตเซอร์แลนด์ อิตาลี ฝรั่งเศส 7-10 กรกฎาคมมหัศจรรย์ถ้ำนาคา ภูสิงห์ ภูทอก ภูลังกา 10-14 สิงหา ไปดู manta ray ด้วยกันที่มัลดีฟส์ค่ะ 8-11 พฤศจิกายน อลังการไปกับเทศกาลลอยยี่เป็งที่เชียงใหม่ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Get Awaycation 083 0090 012 หรือ 081 426 1414